ทำเตาให้กระโดดก่อนค่ะต้นเตาให้กระโดดก่อน ก็มีค่ะ
ไม่แตก ใช่ลงยูทูบ ลืมไปเวลาแบบไลฟ์เราถ่ายลงยูทูบได้ไงเราก็ยั่วๆอย่างเงี้ย อันนี้ราดหน้า เฮ้ย
เดี๋ยวอย่าเฟี้ยงขออาทิตย์
เมาไหม
ลุกจะเล่นของแม่ลุก
ทำไม พายุเงี้ยเหรอ
พายุทีละคนจะเล่นมวยมัน
บัว อดใจรอสักครู่สักครู่
รถ
ไม่ได้ไม่ได้มาเลย